คนมีญาณหมายถึงญาณหยั่งรู้ เช่น รู้อดีต รู้อนาคต รู้ความเป็นไปในทางลึกลับ โดยมากคนมีญาณจะเกิดได้มีมาจาก3ส่วน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เรื่องราวของคนมีญาณคือ 1. มีบุญเก่า เคยฝึกฝนทางสมาธิจากอดีตชาติที่ผ่านมา พอเกิดมาในชาตินี้ แม้ไม่เคยฝึกสมาธิก็สามารถมีญาณหยั่งรู้ได้ คนพวกนี้ถ้าเขามีจิตสงบ ไม่มีความวุ่นวายมากในชีวิตช่วงไหน เขาจะสามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ฝันเห็นบ้าง มีนิมิตบ้าง หรือเกิดลางสังหรณ์บางประการเกี่ยวกับเขาให้เขาทราบได้ ยกตัวอย่างเช่น ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันทราบเหตุสถานที่เดิม ในยุคก่อนของสถานที่นั้นๆ ทราบได้ว่ามีใครอยู่บ้าง มีของสิ่งไหน วางตรงไหนจุดไหนบ้าง คนเหล่านี้เรียกอีกอย่างว่ามีซิกเซนส์หรือสัมผัสที่6 2. คนมีเทพคุ้มครองรักษา หรือคนมีองค์ คนเหล่านี้เขาจะทราบเหตุการณ์ต่างๆได้มากประการ แล้วแต่เทพที่รักษา เขาจะมานิมิตสั่งสอน หรือดลจิตดลใจให้เป็นไป ส่วนมากคนพวกนี้ต้องมาเป็นหมอดูช่วยเหลือคน บางทีก็เข้าทรงไปเลย หรือบางทีก็แค่ผ่านญาณของเทพเทวาให้หยั่งรู้ หรือบางครั้งก็เพียงอธิษฐานขอเขาก็จะทราบผุดมาที่จิตของเขาทันที บุคคลที่มีเทพคุ้มครองโดยมากจะเป็นบุคคลที่เคยทำบุญกุศลมามากจากอดีตชาติ หรือไม่ก็เคยมีกรรมบางอย่างเกี่ยวเนื่องกับเทพเทวาองค์นั้นๆ อีกประการหนึ่งคือคนที่มุ่งทำแต่ความดีมากๆ จนบารมีแก่กล้าในชาตินี้ เทพเทวาจะรักษาเองและตามไปเรื่อยๆ และส่งญาณลงมาช่วย โดยที่บุคคลนั้นไม่มีญาณเอง แต่เทวาส่งมาช่วยจะมีญาณพิเศษเกิดขึ้นได้ 3. คนที่ฝึกสมาธิมากๆ อันได้แก่ พระสงฆ์หรือแม่ชีบางรูป หรือคนบางคนที่นั่งสมาธิมากๆ จนบรรลุสมาธิขั้นที่สามารถหยั่งรู้ได้ จะมี3ประเภทหลักดังที่ได้กล่าวมานี้ที่มีญาณเรียกบุคคลมีญาณส่วนมากหากไม่ได้บวชคนมีญาณมักจะได้เป็นหมอดู แม้จะตั้งใจดูหรือไม่ตั้งใจดูก็ตาม จะมีญาณซึ่งบางเรื่องเขาสามารถพูดได้ยังกลับไปเห็นจริง บางทีบางครั้งก็พูดพร่องๆออกมาเลยเหมือนไม่ได้พูดกับเราแต่มันก็ตรงเกี่ยวข้องกับเราทุกอย่างญาณของคนธรรมดานั้นใช้ได้เต็มที่ไม่ว่าจะได้มากน้อยขนาดใดก็ตามใช้ได้แต่ถ้านักบวชเช่นพระสงฆ์หรือแม่ชีก็ไม่ควรให้ใครรู้มากถึงทำได้จริงแต่ใช้มากๆเปิดเผยมากๆสุดท้ายอาจจะหลงทางได้ เพราะเรื่องของญาณนั้นมันเป็นเพียงฤทธิ์มันเป็นเพียงสมาธิไม่ใช่เรื่องของปัญญาที่จะหลุดพ้นจากกองกิเลสซึ่งผู้เขียนเองนั้นเคยสัมผัสมาก็พระบางรูปใช้ญาณสมาธิออกช่วยคนไม่ว่าเจตนาท่านจะอย่างไรก็ตามแต่พอทำไปนานๆท่านก็หลงทางไปยึดติดในลาภยศสรรเสริญจากผลที่มันเกิดจากท่านช่วยคนได้จริงๆความแม่นยำของการดูดวงความพิสดารจากการที่ท่านช่วยคนแล้วได้ผลจริงแต่ทำไปนานๆท่านก็หลงทางไปเลยจนหลงลืมไปว่าตนบวชเพื่อพ้นทุกข์แต่ตนเองมาติดในยศลาภสักการะที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์จึงไม่ไปถึงทางแห่งนิพพานกลายเป็นเกจิดังแต่แท้ที่จริงตนเองหลงทางจนกู่ไม่กลับแล้ว ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์พระพุทธเจ้าทรงห้ามชัดเจนแม้ทำได้จริงพระพุทธเจ้าก็บัญญัติห้ามเพราะจะทำให้ศาสนาเสื่อมไวมากเพราะอะไรคนจะแห่ไปหาแต่พระที่ทำได้แบบนั้นสุดท้ายพระที่บวชใหม่บ้างฝึกปฏิบัติใหม่ๆหรือวัดที่ไม่มีฤทธิ์คนก็ไม่เข้าไม่ทำบุญด้วยศาสนาก็จะผ่านเสื่อมลงง่ายๆข้อนี้ใครจะโต้แย้งคำพูดผู้เขียนก็ไปค้นพระไตรปิฎกได้มีระบุชัดเจนมากถึงมากที่สุดว่าไม่ใช่หน้าที่พระสงฆ์บุคคลมีญาณถ้าสูงมากๆท่านจะไม่ถือตัวถือตนมักจะธรรมดาจนเราคนธรรมดามองไม่ออกบอกไม่ถูกบางครั้งปรามาสท่านไปเลยแต่พวกมีญาณพอเห็นแต่ต่ำๆแค่อย่างรู้ได้บ้างพวกนี้มักอวดตนและหลอกติดในลาภยศสักการะจากสานุศิษย์มักจะอวดโอ้ถือตนมากเหยียบย่ำคนอื่นทางวาจาเสมอๆปรามาสลบหลู่คนอื่นเสมอหมอดูทุกคนนั้นล้วนมีญาณแฝงบางส่วนในตนเองเสมอ บางทีก็มาจากเทพเทวาหรือญาณของตนเองแต่หมอดูทุกคนจะได้มาแค่บางส่วนไม่ได้มาทั้งหมดจะดูแม่นยำในบางเรื่องหมอดูแต่ละคนจะแม่นยำและถนัดต่างกันในบางเรื่อง ไม่มีใครได้มาครบทุกอย่าง ถ้าพลังญาณแฝงมากที่แม่นยำที่สุดนั้น โดยส่วนมากมักจะตาเนื้อบอดไป แต่ตาในเขาจะแม่นยำมาก ญาณหยั่งรู้ถ้าใช้เป็นคือเกิดประโยชน์ ถ้าหลงไหลไปกับมันจนเกินไป ก็จะหลงทางธรรม อันนี้มันก็สุดแท้แต่ใครจะมีกรรม อันไม่ดีอันใดมาดลใจให้หลงทาง ถ้าจะบวชละทางโลก ถึงมีญาณก็อย่าให้ใครรู้มาก ถ้าคิดจะใช้มากๆ ก็จงเป็นฆราวาสดีกว่า ควรจะได้ไม่ปรามาสและไม่ทำศาสนาเสื่อม จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อย่าให้มันมีสาเหตุมาจากญาณเลย ของทุกอย่างใช้เป็นมีประโยชน์ ใช้ไม่เป็นเกิดโทษได้เสมอ ทุกคนมีญาณหยั่งรู้ในตัวตนทุกคน เพียงแต่ไม่รู้วิธีเปิดมันออกมาใช้ วิธีจะเปิดคือ สมาธิสมถะวิปัสสนา ภาวนากรรมฐาน สิ่งนี้คือจุดสำคัญที่ทุกองค์ต้องการจะบอกเหล่าลูกหลาน ด้วยดวงจิตบริสุทธิ์ที่จะทำให้เชื่อมทุกพระองค์ได้ง่ายมาก มนุษย์สามารถหลุดพ้นได้ มรรคผลนิพพานได้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนได้เป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ พระอริยบุคคลทุกองค์จะสามารถเห็นพระนิพพานเป็นที่อยู่ในตัวได้อย่างชัดแจ้ง และเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้นที่จะเข้าไปเสวยสุขอยู่ในนิพพานได้หลังจากดับขันธ์ไป วิธีเดียวเท่านั้นคือการปฏิบัติธรรมด้วยการเจริญสมถกรรมและวิปัสสนากรรมฐาน หรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวล้วนๆ แต่หนทางการสร้างบารมีต้องมีเทพเทวดาคุ้มครอง ไม่เช่นนั้นหมู่มารจะแทรกได้ เป็นเรื่องเกินวิสัยอจินไตยอิทธิฤทธิ์ความมหัศจรรย์กันทุกคน และมนุษย์เกิดมาพร้อม ความเชื่อความศรัทธาได้รับการปลูกฝังจิตใต้สำนึก ขอขอบพระคุณที่มาบทความดีๆแบบนี้จากนาคสิงห์เทพบุตร และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ